NTT Communications พัฒนาเทคโนโลยีการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ในอุตสาหกรรมการเกษตร โดยได้รับความร่วมมือจาก Yanmar Holdings ที่มีความเชี่ยวชาญในเครื่องมือและอุปกรณ์ด้านการเกษตร วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือการเพิ่มคาร์บอนเครดิต ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นได้เปิดให้มีการซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์ หรือที่เรียกว่า J Credit เป็นการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมหันมาให้ความสำคัญกับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนค่ะ นี่คือทุ่งนาในเมืองโอโนะจังหวัดฟุกุอิ นาข้าวมีการปล่อยก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรือนกระจก โดยก๊าซมีเทนดูดความร้อนในชั้นบรรยากาศมากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบห้า เท่าค่ะ
นี่เป็นโซลูชันด้านเกษตรกรใหม่ของเราชื่อว่า มิฮาราส เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชาวนาจะสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ เช่น ระดับน้ำ อุณหภูมิบนดิน และข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกบันทึกไว้สำหรับการบันทึกคาร์บอนเครดิต
NTT Com และยันมาได้ขยายระยะเวลาการตากข้าวเพิ่มเป็น เจ็ด วัน ซึ่งสามารถลดก๊าซมีเทนลงได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ผมคิดว่าเราควรนำเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตมาช่วยในการจัดการข้อมูลทางการเกษตร ผมสามารถตรวจเช็คขั้นตอนการตากข้าวได้จากคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการทำนาในช่วงฤดูกาลหน้าที่จะมาถึงครับ
เราต้องการที่จะสนับสนุนการพัฒนาการเกษตรทั่วโลก โดยการนำเทคโนโลยีลดการปล่อยก๊าซมีเทนเข้ามาใช้
เราได้ให้การสนับสนุนการพัฒนาด้านการเกษตรกับชาวนาในภูมิภาคอาเซียน และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถขยายการดำเนินการ J-Credit ให้ออกไปสู่ทั่วโลกได้นั่นเองครับ
NTT Com และยันมามุ่งพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืนสำหรับชาวนาและเกษตรกรทั่วโลก